เจ็ดเก้าหนึ่งสี่ ค่ะ เจ็ดเก้าหนึ่งสี่ ค่ะ งานฝาปิดนะคะ ฝาปิดตัวนี้จะเป็นงานกระดุมแม่เหล็กแบบเขี้ยว เขี้ยว เขี้ยวลึกแบบนี้ ให้ดูแบบนี้นะ กระดุมแม่เหล็กคุณพี่เห็นไหม มันจะเป็นงานเขี้ยวลึกนะคะ ฐานกระเป๋าค่ะสำหรับตัวนี้ เก้า นิ้วครึ่งนะคะ อยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะ อยู่ที่ หก จุดห้า เจ็ด ขออภัย เจ็ด ความหนาค่ะ อยู่ที่ สาม นิ้วครึ่ง ฝากระเป๋าเปิดมาค่ะ ด้านในบุด้วยหนังวัวแท้เต็มทั้งแผ่น ผ้าซับในของเขานะคะ จะเป็นงานผ้าพรีเมียมนะคะนะสายสะพายหนึ่งเส้นค่ะสำหรับตัวนี้นะ มีสายให้หนึ่งเส้น ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อน คุณพี่หนึ่งช่อง สองช่อง มี pocket ให้ แล้วก็มีซิปหลังให้ คุณพี่สามช่อง หลังสุดเนี่ย มันจะเหมาะกับพวกของอะไรอะที่เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ชิ้นเล็กๆบางๆนะคะ ออย่างเช่น โทรศัพท์มือถือที่ไม่มีขาตั้ง เมื่อกี้หยิบมาตรงมากับขาตั้งเลยอ่ะโทรศัพท์มือถือ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ตัว สิบหก Pro Max นะคะต่างๆใส่ได้นะคะสำหรับตัวนี้ตรงกลางค่ะกระเป๋าตังยาวนะคะ ใส่ได้ เจ็ด นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ด้านหน้าสุดเนี่ยจะเป็นพวกแบบตลับแป้งนะคะเออใส่แบบนี้ให้ดูก่อนละกันเนาะตลับแป้ง ลิปมันลิปติกลิปกลอสนะคะ อันนี้ก็คือจะเหมาะด้านหลังมีอีกหนึ่งช่องสิบลวง เอาไว้ใส่แบบพวกจุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้เลยอ่ะคุณพี่สามลอนค่ะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สีชมพูค่ะ สีดำค่ะ สีน้ำตาลค่ะนะคะ ตามด้วยสีกากีค่ะนะคะ ถัดไปค่ะ สีเขียวบอสตันค่ะ ม่วงค่ะนะคะตามด้วยสีแดงค่ะ